Mountain. Big mountain.
เย้
Beautiful mountain.
อ้าว สไลด์โค้ง โอ
Oh.
้
Oh.
สไลด์
Wow. It's the
ลาดยางสุดแล้วโอ้
เกือบสุดครับ
เกือบสุดเนี่ยมีทางดินนิดเดียวไหมตรงไปใช่ไหม
แค่ส่งแค่ช่วงต้นกลางๆเขาจะดินหมดเลย
อ๋อโอเคโอเค ก็ทั่วไป นี่เดี๋ยวเราดูมุมซ้าย เชียงดาวอยู่ทางขวามือของเราตอนนี้เราขึ้น เข้าทางวัดจอมคีรีนะฮะ ผมแค่มาแค่นี้สวยเลย โอ้โห อ๋อยังได้อ๋อถ้าเปิดก็แสดงว่าไม่มีอะไรไปได้
สำหรับทางขึ้นสันป่าเกี๊ยะสำหรับคนที่ไม่เคยไปนะครับ ก็ เวลาเราปักหมุดสันป่าเกี๊ยะจะมีขึ้นมา2เส้นทางครับ ตัว ทางนี้เราสมมติเรามาจากตัวเชียงใหม่ทางนี้นะครับ ก็จะขึ้นเส้นล่างเส้นบน เส้นบนจะผ่านวัดจอมคีรี เส้นล่างให้เล็งจะผ่านบ้านต้นไม้แม่แมะนะครับ ผมแนะนำก็คือ เส้นบนจะทางกว้างกว่าไกลกว่าเล็กน้อยนะครับและไกลกว่าประมาณสัก 2-3 โลนะฮะแต่ว่า ทาง กว้างกว่าขี่ง่ายกว่าเส้นล่างเส้นแต่เรื่องความขรุขระเนี่ยพอกันผมว่าพอกันแต่ว่าข้างล่างมันจะแคบ กว่าเพราะฉะนั้น ถ้าไม่เคยไปเส้นบนจะสะดวกกว่าสำหรับที่ท่องเที่ยวนะครับไปเส้นบนแต่ถ้าใครอยากขี่ออฟโรด 4x4 เล่นกับเส้นทางที่สบายๆสำหรับรถเดิมๆ 4x4 เนี่ยก็ไปเส้นล่างก็ได้นะครับ
อันนี้ขึ้นมาได้สัก 4-5 โลก็จะเป็น ลูกรังแต่ว่าช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวก็จะเกรด เรียบร้อยคือขับง่ายครับเห็นรถเก๋งก็ขึ้นมาได้อยู่ ขับง่ายขับง่ายเป็นลูกรังประมาณนี้เลย ก็ยังขึ้นอยู่ แต่ถ้าฝนตกนี้ไม่อยากคิดเลยหาลงกันไม่ได้อะ ลื่น คือกระบะโฟวินได้เดี๋ยวพวกรถเก๋งนี่เคยขึ้นอ่ะ ฝนตกนี้ลงไม่ได้เพราะหน้าฝนก็จะไม่ขึ้นกัน ก็จะขึ้นเฉพาะหน้าหนาวหน้าแล้ง
อีกอย่างหนึ่งก็คือ Google จะชอบแนะนำเส้นล่าง เพราะว่าเส้นล่างมันใกล้กว่าเวลารวมเลยน้อยกว่าเนี่ยอย่างผมตัวอย่างเนี่ยอันนี้1ชั่วโมง13นาทีนี่1ชั่วโมง20เพราะว่าทางบนมันไกลกว่า ประมาณ3โล2โลกว่า2โลก็เรียกว่า2โล แต่ไปเส้นบนครับถ้าคนไม่เคยไปนะเส้นบนแล้วก็ วิธีเล็งยังไงผมไม่ต้องมากครับถ้าเส้นไหนที่ผ่านบ้านแม่แม่ ไม่ใช่เส้นนั้นไปเส้นที่ไม่ผ่านครับก็ตาม Google Map ได้เลยจะแนะนำเส้นนี้นะครับ ส่วนขาลงเราจะตัดลงทางนี้เพื่อแวะบ้านต้นไม้แม่แม่ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่อย่างสุดที่ไปวันนี้ก็ ขึ้นทางปกติ ลงทางบ้านต้นไม้แม่แม่
เลยไม่ถ่ายช่วงตื่นเต้น
นี่แหละ
เดี๋ยวมีโค้งข้างหน้าอยู่ครับ
แค่นี้ก็
โค้งข้างหน้าจะหักศอกหักศอก
สะเทือนโป้งป้างโป้งป้างแล้วเนี่ย
ครับ
ก็เดี๋ยวถึงก็หาบุญเหลี่ยมจอดเสร็จแล้วก็ เราเอาของลงก่อนเลยตั้งเซ็ตแคมป์ก่อน
มีคนมาหลังเราอีก ปึ๊บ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 
เด็กซนตลอดสนุกตลอด วันนี้ค่ำอีกแล้วเรามาถึงกันประมาณทุ่มหนึ่ง ค่ำตลอดเวลาขึ้นเขา แต่ว่านี่ได้เนื้อ ลายอ่อนเนื้ออะไรโคขุนอะไรจังหวัดอะไรนะ
พะเยาครับดอกคำใต้ครับ
โคขุนดอกคำใต้เจ๋งมากนุ่มมาก
กาเน่บีฟครับผักร้านครับ
การเน่บีฟเดี๋ยวขึ้นโลโก้ให้ป๊อก
กาเน่บีฟ 7 ยอดครับ
อันนี้ก็ เป็นหมูเข้าไปมีเนื้อมาชิ้นหนึ่งซื้อมาชิ้นหนึ่งเพราะว่าคนกินเนื้อแค่มีผมกับน้อง เต้าสุกี้อีกหม้อหนึ่งครับเดี๋ยวชิวๆแม่ก็ชิม
ชิมเลยถ้าถูกนะ มองไม่เห็นค่ะ
อันนี้ก็นั่ง ดูบรรยากาศ
อยู่ใกล้คุณพ่อนะ
พอดี โอ้โหขึ้นเยอะวัยรุ่น พอดีเรามาเนี่ย ลานกางเต็นท์ไอจุดข้างบนลานของพ่อหลวงเต็มก็ น้าเขาจัดคือ ทีมงานเขาจัดให้มาตรงนี้กลางตรงข้างล่างหมู่บ้านแต่ว่าเป็นสุดลานส่วนตัวแล้วก็ดีครับอยู่ส่วนตัวแล้วก็ ยังเห็นวิว เดี๋ยวพรุ่งนี้พาดูยังเห็นวิวยอดเขาเชียงดาวเหมือนกันแต่ว่านี้ส่วนตัวดีเรียบด้วยแล้วก็ห้องน้ำก็เข้าที่บ้านของ ในหมู่บ้านเลย ประมาณนั้นเลย ก็ดีครับส่วนตัวดี
ยายทำได้
พรุ่งนี้ค่อยติดมาชมวิวกันเดี๋ยว รับประทานก่อน
เออจริงด้วยติดแล้ว
นี่ผมจะให้ดูว่า นอน5คนแบบผู้ใหญ่4เด็ก1ยังไงข้างล่างผมนอน2เนี่ยสอดนี้ แล้วเดี๋ยวผมก็จะสอด ตัวไปตรงนี้ ตัวช่วงไหล่เราจะกว้างไงก็ไอพื้นที่ข้างบนก็จะกว้างแล้วก็ขามันจะแคบกว่ามันก็จะแบบเฉียงพอดีจะไม่แน่นไม่แน่นมากไม่แน่นมาก ส่วนข้างบน เอานอนเขานอนขวางกันสายตัวเล็กจริงนอนตามยาวก็ได้นะข้างบน ที่เหลือเต็มเลยมีของวางตรงที่คุณเอก็ได้
โบนอนข้างบนนะ
คุณพ่อนอนแล้วนะลูกนะ นอนดีกว่า
มาแล้วตอนนี้7 โมงเช้า7 โมงเช้า อุณหภูมิใน camper เห็นไหมครับ19 องศา 19.5 องศาใน camper แต่ว่าข้างนอกมันจะประมาณสัก 16 17 เพราะในนี้จะอุ่นกว่า สังเกตดูตั้งแต่ ตอนคืนนะตอนคืนก็ต่ำกว่านี้หน่อย ใน camper จะอุ่นกว่าข้างนอกประมาณ3 องศา ข้างนอกก็16 17ดูในแอปไหม อุณหภูมิในแอปนี่จะเป็นจุดวัดที่12 องศาอำเภอแม่นะเชียงดาวก็เป็นโรงเรียนอีกที่หนึ่งโซนนี้12ในนี้เลยใน camper ก็ อุ่นกว่าครับ 19.6 ก็คือนอนห่มผ้าธรรมดาเลยเมื่อคืนไม่ได้รูดซิปถุงนอนเลยแค่ห่มขาเฉย สบายสบายเลย แฟนลูกชายหลับสบายนะคะ
ก็ต้มอยู่ยังไม่สุก
โอ้ วันนี้ไข่ลวกไข่ต้มครับ
นี่ไข่ลวกนะอ๋อนั่นไข่ลวกนี่ไข่ต้ม
อ๋อตอนเช้าก็คือ พอจ่ายค่าที่พักแล้วเนี่ยหัวละ200เนี่ยเขาจะมี
แม่ก็กำใส่มือมาเพราะว่าไม่มีอะไร
ถุงเลย มีข้าวต้มกับไข่ลวกไข่ต้มให้ บริการให้ลูกค้าที่มาพักเลย
ก็โอเคโอเคครับประทับใจอยู่เดี๋ยวไปดูวิว ข้างบนจุดไฮไลท์เลยลานพ่อหลวงบนมันเต็ม ดีที่ขึ้นมาแล้วมีกลางนี้กลางลงมาข้างล่างหน่อย ก็โอเคกับกลายเป็นดีนะผมชอบมากเลยเนี้ย ดูวิวเหมือน ดูถ่ายเนี้ยเหมือนเราขึ้นมาเป็นภูเขาแล้วตัดยอดแล้วก็มีบ้านอยู่นิดหน่อยหรือมีที่จอดอยู่นิดหน่อย2 คัน จริงนี้ได้อีกสักคันหนึ่งแต่ว่า ห้องน้ำ จะเสียวหน่อยห้องน้ำมันก็จะ เนี่ย ต้องเดินเลาะ หน้าผาเดี๋ยวโอเคถ้ากลางวันโอเคกลางคืนก็จะเสียวหน่อย นี่คือวิวหลังบ้าน ไก่ภูเขา ไก่ภูเขา เดี๋ยวไปดูฝั่ง เชียงดาวคือจุดนี้มันจะไม่สูงว่าไม่ได้สูงเหมือนไอลานบนนะแต่ว่า ผมว่าโอเคเลยผมโอเคเลยวิวแบบดีเลย อันนี้คือหน้าเต็นท์ของเรา เชียงดาวอันนี้ฟ้าใสอยู่ก็โอเคครับ แต่แค่ลานบนมันจะ อีกแบบหนึ่งนิดนึง นี่คือเชียงดาว นี่ผมทึ่งนี่โรงเรียนนี้จะเป็นหมู่บ้านของคนที่นี่ก็คือ อันนี้ เนินหนึ่งตัดตรง เห็นไหมมันจะมี เขาลูกหนึ่งก็ตัดตรงแล้วมีบ้านอยู่หย่อมหนึ่งส่วนตรงนู้น ริบๆเป็นโรงเรียนนั่นก็คือเขาอีกลูกหนึ่งก็ตัดตรง นี่ครับรถทางบ้านก็ 4x4 ขับ 4x4 เป็นส่วนใหญ่ ว่าดูทางแล้วถ้า หน้าฝนนี่น่าจะลำบากมาก แต่ถ้าหน้านี้รถเก๋งขึ้นได้ครับข้างบนเมื่อกี้เมื่อคืนผ่านมารถเก๋งมาหลายคันเลย แต่ก็ต้องแบบส่งหน่อยเหยียบตึงหน่อย นู่นครับวิวเชียงดาว โอ้บรรยากาศดีเลยนี่โอ้สบายที่เราอยู่กันตรงนี้เลยผมถ่าย สองมุมนี่ครับ นี่ไงอันนี้ข้างล่างข้างบนขึ้นมาแล้วตัดตรง โอเคอันนี้รถ พี่คนเจอเมื่อคืนเจอกลางทางแล้วมากางเต็นท์ก็เจอนี่กลางเต็นท์อีกเพราะว่าจังหวะเรานอนในรถเหมือนกัน ยังต้องแมนนวล เพราะมันติดฐาน
แดงคืนรถเขาแล้วนะ แดง
มาดู ข้างใน นี่แหละ ยัดอย่างเดียว โอเค กินไอศครีมบนดอย
นี่ราดนมไหมครับ
ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ
ไอศครีมบนดอยเนี่ยแล้วพี่ก็ขึ้นได้เลย family ใครบอกขึ้นไม่ได้ตลกตลก
ไม่เหลือ
รถอะไรก็มาผมเหลืออีก
อันนั้น 60เนาะ
1 2 3
70 75
เหลืออีกอันหนึ่งครับขาดอันหนึ่ง ไม่ลาดอีกอันหนึ่งเพิ่ม
อ๋อเพิ่มอันหนึ่งเหรอ
ไม่ได้ขาดแล้วเพิ่ม
อันนี้ใช่ไหม
ครับขนมปังอันหนึ่งเพราะให้แม่ไปแล้วเมื่อกี้ นี่เลยโหนี่ของจริงเนี่ยอะไรก็ขึ้นได้รถอะไรก็ได้ มาได้ family เลยอ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปแล้ว เดี๋ยวจะ
ราดนมไหมครับเนี่ย
ไม่ลาดครับ ไปเดี๋ยวจะไปแวะบ้านต้นไม้ไม่รู้ว่าลงได้ไหมเดี๋ยวดูว่าทางเป็นไงนะดูอีกทีหนึ่ง